ว่าบ่ายสามมื้อมันออกซ้ำซ่าให้มันแล้ว
โอ้ยญาติ เอฟ ซี เลื่อมเนาะอ่ะเป็นอะไรพ่อเป็นอะไรโอ้มาซ่าก่อนเตี้ย
เออมาช้าโพดเห็นว่าก็ได้
โอ้ยเอาเอา
เออเออช่างมันก็เอาซ่าแต่เขา
มาช้าดีกว่าไม่มาพ่อ
เออแม่นแล้ว
อ่า
มาดีกว่าบ่มา
อ่าอ่า
ให้ถ้าเรียกล่างเรื่องวันนี้เรื่องไม่มีเลขบน
ฮะ
ให้ตารางอย่างเดียว
โอ้โตเอาสวัสดีครับผมสวัส
เอาให้ล่างไปซี่สิให้ล่างไปซี่ครูถึงบ่ถึงก็แล้วแต่บุญไผบุญมัน
สวัสดี สวัสดีพ่อเสียนฟ้าปิ้นครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเอาอัดอะไรยังนี่
โอ้ มาซาที่พ่อมาอัดแล้วนี่พ่อ
มาซาโพดเห็นว่าก็ได้
ว้ายเสียดายเตี้ย
เดี๋ยวเขาก็เดี๋ยวเขาก็สิว่าไอ้เดี๋ยวเขาก็สิว่าหลอกเขาอีกได้นี่
โอ้โท
เดี๋ยวเขาก็สิว่าหลอกเขาอีกนี่ผมว่า
สิว่าลอกเลียนแบบอีกเตี้ย
แม่น
โอ้โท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 สิว่าจังสั่นเหรอ
โอ้ยว่าแล้วเนาะเพราะว่ามันก็
ฮะ ฮะ
ว่าเห็นมันหลุดไปงวดเนี่ยก็โดนแต่เนาะคิดว่าอยู่เมื่อใดว่าสิโทรมาสิโทรมามือออกว่าสิว่า
จะเอามือสุดท้ายแล้วบ่เตี้ยเออ
เอาใบสามมือมันออกเลยว่าว่าซั่นดอก
เออเป็นจังไดพ่อวงในมีความคืบหน้าบ่
คืบหน้าเพิ่นบ่ให้มาแล้ว
ว้าว
ก็จะว่ามันบ่ให้มาน่ะเพิ่นว่าเป็นหยังมันจังอันตัวตัวนึงก็ไปมันก็โตดมันก็ไอ้แบบว่ามันเป่าเบิดทั้งสองตัวสามตัวทั้งทั้งสุดหน้าสุดหลัง
อ่ะ ว่าว่า
คล้ายๆกันเบิดแต่มันบ่มาสุดของเพิ่นให้มา
ครับผม
ก็คือจังเพิ่นให้เห็นบ่ล่ะมันให้เพิ่นให้หยังอ่ะเจ็ดเจ็ดแปดมันก็ไปออกหกหกสองเห็นบ่
อ่า โอ้
แทนที่มันสิมาตัวนี้มันก็บ่มา
อ่า
ตัวหน้าก็คือกันบัดนี้ห้าแปดห้า
อ่า
มันก็มาของเก่าเก่า
โอ
เจ้าคิดเบิ่งว่ามันเป็นลักษณะเนี้ยนี่มันแบบใดนี่วะ
้ อ่า
ผมก็ได้ว่าโอ้ยอย่าเอาต่อเจ้านายว่าซั่นนะผมบ่เอาแล้วว่าซั่น
อ่า โทรมาอยู่เถอะพ่อ
เออมาอยู่แต่เพิ่นก็เลยให้แต่สุดล่างมาสี่คู่
โอ้
ให้สุดสุดล่างมาสี่คู่เด้อพี่น้อง
ล่างอย่างเดียวบาดนี่
เออนี่ตารางแล้วแต่สิเอาขึ้นบนก็แล้วแต่เด้อ
อ่าแล้วแต่สิเฮ็ด
เออแล้วแต่สิเฮ็ด
อ่า
เออมันก็บ่มีหยังหลายดอกเรียกล่างสี่คู่นี่
บาดนี้ก็เลยว่าเป็นหยังที่จังมาซ่าก่อนหมู่ติ
แม่นเป็นหยังคือมาช้าแต่เนาะเขาก็สิว่าหลอกของเขาอีกแล้วเนาะว่าเนาะ
เออ เอาไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกัน
อืมก็บ่เกี่ยวดอกเนาะของไผของมันเนาะ
เนาะพ่อเนาะ อ่าเป็นแนวทาง
สูตรไผสูตรมันดอก
ครับผมอ่ามัน
สูตรไผสูตรมันดอกก็เลขก็ได้แต่มันก็แล้วแต่ดวงแต่วาสนาเฮือนล่ะเนาะ
เพิ่นให้มาแต่โดดแล้วแม่นบ่พ่อ
โอ้ยกับเพิ่นนะพอเลขออกได้สี่มื้อเพิ่นก็โทรมาบอกแล้วเพิ่นว่าขอโทษหลายๆว่ามันบ่อยู่ว่าซั่นเพิ่นว่า
อ่า
มันเอาบ่อยู่ว่าซั่นเพิ่นว่า
ฝันดีบ่พอได้มาหรอ
มันก็บ่ฝันปานใดแล้วก็บ่บ่อยากบ่อยากฝันดอกฝันแล้วมันเซ็งว่ะ
เอาห้าได้ลาบได้ก้อยคือเข้าเจ้าได้ล่มงัว
เออบ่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 อยากเอาดอกก้อยไว้ลาบเอาตะโศกตะหมันก็พอแล้ว
เขา <laughs>
พอแล้วภาพบ่ก้อย
เอาจากแล้วหาได้ ซ้อยข้าวคั่วหัวหอมไว้ทาเนาะ
เออแต่สิบอกว่าเลยข้างล่างนั่นวิ่งวิ่งผู้ใดมักแล่นน่ะแล่นแล่นหกอย่างเดียวเด้อข้างล่าง
หือ
ข้างล่างให้วิ่งหกอย่างเดียว
ล่างวิ่งวิ่งหก
เออ
ป้าตัว
เบิ่งตัวตัวจับคู่มันเด้อบัดเด้อ
โอ้
บ่มีหยังเลยพี่น้องมีเลขล่างหกสี่คู่ตัวจับคู่เด้อบัด
โอ้เพิ่นเพิ่นเน้นล่างอย่างเดียวเป็นบ่พอ
แม่นก็แล้วแต่ไผสิไปบนก็ได้แล้วแต่
อ่า
แต่ตัวนี้เพิ่นว่าระบุมาว่าคือล่าง
อ้าวเน้นล่างกันบนพี่น้องเนาะ
คือล่างคือล่างเออ
ไว้หันกับโท
เออ
โทมาอยู่
ไปกลับไปกลับแปดไปกลับหกคู่เด้อพี่น้อง
โอ้ไปกลับให้พร้อม
บ่มันมันบ่ได้กลับดอกแต่เฮาต้องกลับเองอีกสามคู่
อ่า เอา
อ๋อฟังดีๆเด้อบัดเด้อ
อัน วิ่งหกเนาะพ่อเนาะ
เออข้างล่างวิ่งหกตัวเดียว
เอาสายลูดสายวิ่งครับ
แต่มันเพิ่นมาลาก็จะให้เพิ่นแนวนี้เดี๋ยว
อ่า
เออลาก็เอา
อ่า
เอาเขียนหกสอง
เซียนฟ้าปิ้นพี่น้อง อ่าให้มา ผู้ใด
วิ่งหกตัวเดียวข้างบนข้างล่างเด้อวิ่งหกเด้อ
อ่า ครับผม
วันนี้จับคู่เด้อวันนี้
ครับ
อ่าคู่แรกคือหกสอง
หกสอง
ห้าหก
อ่า ห้าหก
เอาหรอบ่
ครับ
หกเก้า
อ่าหกเก้า
หกหก
โอ้ ครับผม
เอามีกันจำนี่ละ ตัวกลับ ตัวกลับมีอยู่สามคู่ตัวบ่ได้กลับมีอยู่คู่หนึ่ง
อ่ะคือหกหก
เออ
โอ้โต
นอกจากกลับเป็นอีกแบบหนึ่ง
ฮะ
กลับเป็นอีกแบบหนึ่ง
กลับไปได้เลยพ่อ
เอา
ฮะ
ประวัติศาสตร์มันก็เคยมีอยู่ตัวเลขหก
โอ้ขั้นมันสิกลับหัว
เออก็ให้กลับตัวนั้นละคันที่กลับ
อืม อ่ะ
เอาหัวมันขึ้นบัดนี้มาเดี๋ยวหางขึ้นนี่คันจะกลับนะ
อืม
เว้าในในไว้ซื่อๆดอก
อ่า อ่ะ <laughs>
มีก็มีอยู่แค่สี่คู่ ตัวนี้คือ
ครับ
หกสองกับห้าหกเด้อพี่น้อง
ตัวเน้น
เออตัวนี้เนี่ยคือหกสองกับห้าหก
หกสองกับห้าหก
แม่นหกสองกับห้าหก แต่วิ่งหก
อ่า
ผู้ใดมักแลนแลนหกเลย หาตัวใส่เอาขันบ่มักบ่มักที่วางไว้ขันที่เพิ่นให้มา
บ่มักตัวที่จับคู่ให้
เออสูตรสูตรก็มาชนกันอยู่ดิ
สูตรของพ่อก็ได้
แม่นมาตรงกันเลย เฮ็ดมาตรงระบบเดียวกันเบิดเลย
โอ้กับตัวที่เพิ่นให้มานี่ติพ่อ
แม่นตัวเดียวกันเลยมันก็จังว่าเอา เลยผิดสังเกตอยู่ว่ามันเป็นคือเพิ่นสิเฮ็ดแบบก็สิคำนวณมาคล้ายๆกันนี่ละมั้ง
อ่า แต่เพิ่นก็ให้มา
ในสูตรเพิ่นเนาะแนวมันบ่ได้มันเลขสร้างหลอกดอกเลขสูตรเลขคำนวณเนาะแล้วก็ไปตามมือตามเวทมันคือกัน
อ่า
แต่แต่พี่น้องสิพากันซื้อเอาเด้อพี่น้องเอ้ยก็มีอยู่คำนั่นแหละตัวกลับก็แค่สามคู่ตัวบ่ได้กลับมีอยู่คู่เดียว
อ่า
อ่าคือจะกลับก็กลับเอาก็คือกลับเอาหัวมันขึ้น
ครับผม
เอาหางมันลงทั้งสองตัว
อืม อ่าอันนี้
ก็เท่านั้นตัว
อ่าเพิ่นให้มาหลังเลขออกสามมือสี่มือติ
เออเพิ่นก็กำชับมานำเพิ่นว่า
ฮะ
ตัวนี้มันเป็นลางล้วนๆเด้อว่าซั่น
ล่างล้วน
เออแต่เฮาก็เอาไปบนน้ำก็แล้วแต่
ๆครับ
ซั่นดอกก็เลยมาพิจารณาเบิ่งคือกันที่ผมก็ได้
อ่า
พิจารณาเบิ่งแล้วมาเฮ็ดสูตรเจ้าของใส่แล้วมันคือตรงกันคักแท้ล่ะว่าซั่นดอกก็สิว่าซั่น
เออ ก็สิว่ามาซ่านี่ติ
เออก็เลยว่าว้าย อันผู้เพิ่นสิมาเอาคือซ่าแท้น้อว่าซั่น
อ่าสิหันบ่ละติ
เออนั่งคือจะได้ว่าก็เออคือบ่มามื้อวันที่มันออกโลดน้อว่าซั่น
<laughs>
บ่ายสามครึ่งมาโลดก็บ่เป็นเนาะว่าซั่น
เออ เออ
เอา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 
อัดปั๊บนี่ออกปั๊บเลยติ
โชค เออเอา
เอาครับผม
จังไดก็ได้อยู่ดอกก็ไม่สิโชคสิมานน่ะเนาะแม่นบ่
อ่า ครับผมขอบคุณคุณพ่อหลายๆครับ
ครับเอางวดหน้าพ้อกันไหมครับมีโชคมีหมานงวดนี้
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
เอาสวัสดีพี่น้อง อ่าเอา เตรียมแคปหน้าจอพี่น้องสำหรับแนวทางเลขวงใน เนาะสั่งให้ออกสี่คู่สี่หางล่างอย่างเดียว อ่า แคปหน้าจอครับเพื่อได้โชคได้มาน้ำกันขอบคุณพ่อเซียนฟ้าปิ้นครับสกๆมันๆลำๆเรื่อยๆครับผมสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์มหาเฮงม่วนชื่นสวัสดีครับ